สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆลูกสาวลูกชายที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ วันนี้ก็รับน้องนกเข้าบ้านหนึ่งตัวค่ะ รับลูกสาวเข้าบ้านค่ะ ลูกสะใภ้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ รับลูกสะใภ้เข้าบ้านค่ะ ก็เป็น อาร์ เอส ค่ะ สวยไหมคะ อ่า ราคาก็ไม่แพงหรอกค่ะ กันเอง <laughs> กันเองกันเองในกลุ่มนี่แหละค่ะ อ่า รับลูกสาวลูกสะใภ้เข้าบ้าน เพื่อจะมาทำ อ่า อาร์ เอส อาร์ เอส แก้มเหลือง อ่า ก็จะได้สองทางค่ะ อ่า อาร์ เอส บวก เอส แอล วาย ซี เนาะ เขาพูดพูดกันนั่นแหละค่ะ พูดไปพูดมามันก็สับสนเนาะ ขอพูดแบบภาษาบ้านๆนี่แหละค่ะท่านผู้ชม อ่า สำหรับเอาตัวเมียเข้านี่ก็มันก็จะได้เป็น ถ้าลูกออกมาก็จะได้ อ่า เฉพาะแก้มเหลืองตัวเมียเนาะ มันไม่ฉีกไปทางตัวผู้ โอ๊ย พูดแล้วก็งงอะท่านผู้ชม <laughs> อ่า สวยค่ะ เป็นมุกเนาะ สวยค่ะ ถูกใจไม่ย่าอยู่กันท่านผู้ชมค่ะ อ่า คุณตาเขาไม่ได้บอกนะคะ ว่าเขาจะรับน้องมาค่ะ เขาก็มาบอกอีกทีก็วันนี้แหละมาส่งค่ะ วันนี้คุณตาเขาเข้าเช้าเนาะ อ่า แต่ก็มาส่งช่วงเที่ยงพอดี คุณตาก็ออกมารับลูกสะใภ้ค่ะ แต่ยายเนี่ยไม่รู้หรอกค่ะ เพิ่งจะรู้วันที่บอกว่าเออเดี๋ยวเขาจะมาส่งน้องนกนะ อืม รู้งานนะโชว์นะโชว์แจ่ม <laughs> ตามธรรมเนียมค่ะท่านผู้ชม รับเข้ามาแล้วก็ต้องตั้งชื่อเขา อ่า ทุกตัวจะมีชื่อของเขาค่ะ แล้วเขาก็จะรู้ว่าเขาชื่ออะไรเนาะ นกแต่ละตัวแต่ละตัวเวลาใหญ่เรียกเนี่ยเขาจะรู้นะคะว่าเขาชื่ออะไร สำหรับน้องตัวนี้เราก็ตั้งชื่อว่าหลิงหลิงค่ะ อ่า พูดให้นึกเห็นภาพนะคะ ว่าทำไมยายถึงตั้งชื่อว่าน้องหลิงหลิง ก็น้องหลิงหลิงอ่ะเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันนั่นแหละค่ะ น้องเก่ง ยายชอบ ยายชื่นชม เด็กตัวเล็กๆ แต่สปีกอังกฤษนี่ อื้อหือ สุดยอดค่ะ เด็กแค่นี้เนาะ แต่มีความกล้า ยายชื่นชม ยายก็เลยชอบ ก็เลยขอเอาชื่อของน้องหลิงหลิงมาตั้งให้เป็นน้องชื่อของน้องนกเนาะ น้องตัวนี้ชื่อน้องหลิงหลิงค่ะ คอยดูนะว่านางเจอผู้ชายแล้วนางนางจะมีอาการยังไงคะ ว่าที่สามีค่ะท่านผู้ชม และนี่ก็คือพี่จิ๋วหลิวค่ะ ว่าที่สามีของน้องหลิงหลิงค่ะ <laughs> มิสเตอร์จิ๋วหลิวค่ะ จิ๋วหลิวนี่มีที่มาที่ไปค่ะท่านผู้ชม ก็คือเกือบไม่รอดค่ะ เนี่ยเลี้ยงมาตั้งแต่แกะออกจากไข่เลยค่ะ ประงบประงมเลยค่ะ คิดว่าไม่รอดแล้วค่ะ ก็คือหัวน้องอะเล็กมาก แต่หัวไม่ขีดเนี่ย เป็นเหมือนเป็นไอ้ลูกกอกอะค่ะ คิดว่าเป็นลูกกอก จะตั้งชื่อว่าลูกกอกก็อะไรเลย ก็เลยเรียกว่าจิ๋วหลิว เราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะ ก็เรียกจิ๋วหลิว จิ๋วหลิว อืม ก็ถือเคล็ดนะว่าไม่ให้ใครหรอก อยู่กับยายนี่แหละ อะไรประมาณนี้เนาะ อ่า ปรากฏว่าน้องรอดค่ะ แหม อีนางนี่เห็นผู้ชายไม่ได้เลยนะร่อน อ่า จิ๋วหลิว พ่อรูปหล่อ คุณตาเขาก็ว่า เออ เดี๋ยวจะหาเมียให้เนาะ เห็นก็พูดตั้งนานแล้วล่ะค่ะท่านผู้ชม แต่มันยังหาไม่ได้ มันยังหาคู่ให้ไม่ได้เนาะ ก็พอดีก็ในกลุ่มมีก็เลยแบบ อืม เอามาเลี้ยงต้อยเอาค่ะ สำหรับน้อง อ่า หลิงหลิงเนี่ยก็ อ่า ประมาณเดือนหน่อยๆค่ะ อ่า พี่จิ๋วหลิวนี่ก็ประมาณ ประมาณเจ็ดเดือนเนาะ ประมาณนั้นแหละค่ะท่านผู้ชม <laughs> หลงหลงลืมลืมคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> แหม อีนางเห็นผู้ชายบ่ได้เลยนะ ละลิกละลี่นะ ก็เอามาเลี้ยงต้อยค่ะ เอามาจูนกันว่างๆก็นี่ค่ะ เอามาให้น้องแบบสร้างความคุ้นเคยคุ้นชินกันเนาะ ก็สำหรับ อ่า จิ๋วหลิวนี่ก็เป็น Spitz RS ค่ะ เป็น Spitz RS เนาะ อาจจะเว้าภาษาอังกฤษบ่ถ่องเด้อพี่น้องเอ้ย อาจจะบ่มีตัว S เพราะว่าแขวข้างหน้ามันสิบ่เหลือแล้วค่ะพี่น้อง จิ๋วหลิวก็เป็น Spitz RS ค่ะ อ่า เมื่อเอามาเข้ากับ อ่า น้องหลิงหลิงก็ น้องหลิงหลิงก็เป็น RS ค่ะ ก็มาเข้ากันก็จะฉีกไปได้สองทางค่ะ ได้ทั้ง อ่า RS แล้วก็ SLYC เนาะ เอ่อ เหมือนแบบว่า RS แก้มเหลือง แต่ว่ายังไม่ได้ตัวผู้ อ่า พูดอธิบายให้พอเข้าใจเนาะ ซึ่งยายก็ ก็ยังงงๆอยู่ค่ะ กับการพูดการ อ่า อธิบายให้เข้าใจเนาะ ก็ถ้าเข้าคู่กันก็จะได้ตัวเมีย RS แก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชม ยังไม่ได้ตัวผู้นะ ถ้าเป็นตัวผู้เราจะต้องเอาไปเข้าอีก อีกขั้นตอนหนึ่งค่ะ อืม ก็เป็นการ อืม ทดสอบทดลองวิธีทำขยายพันธุ์เนาะ อ่า สำหรับ RS นี่ก็จะเป็นตระกูลสูงขึ้นมา เป็นสีสูงขึ้นมาอีก อีก อีกระดับหนึ่งของ cockatiel ซึ่ง cockatiel นี่มันก็มีวิธีเรียกอีกหลายๆสายนะคะ อีกหลายๆสี ซึ่งมันพูดไปมันก็จะงงค่ะ อืม ยายยังงงเลยค่ะ เวลางงๆก็ไปถามคุณสามีถามคุณตา อืม ถ้าคุณตาอารมณ์ดีคุณตาก็จะอธิบายให้เข้าใจค่ะ <laughs> สวยนะคะ เนี่ย จิวหลิวก็เป็น Spitz RS ค่ะ อ่า ก็ไปได้ทั้งสอง Spitz ค่ะ ทั้ง Spitz RS แล้วก็ Spitz แก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชม คุณตาบอกค่ะ อืม เวลาพูดแบบยายก็จะงงๆ นึกไม่ออกค่ะ ก็เป็นไปได้ทั้งสอง Spitz และ Spitz RS และ Spitz แก้มเหลือง <laughs> งงว่าพี่น้อง ค่อยชมนะคะว่าลูกออกมาแล้วจะเลิศขนาดไหนค่ะ อย่าทำน้องนะ สำหรับจิ๋วหลิวเขามีนิสัยค่อนข้างแบบเชื่องค่ะ เขาไม่ทำใครค่ะ ใครจะมาอยู่ด้วยเขาอยู่ไม่ทำไม่ไล่จิกไม่อะไรค่ะ เขาคือนิสัยดีมากๆเลยค่ะ โอ้ยประงบประหงมตอนเป็นเด็กๆนะคะท่านผู้ชม เคยได้อัพคลิปลงอยู่ค่ะสำหรับน้องจิ๋วหลิวนี่แต่จำไม่ได้ว่า อี พี ไหน โอ้ก็ไม่ได้สร้าง อี พี ค่ะทำเฮ็ดนั้นไปเรื่อยๆภาษาผู้เฒ่าเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะ อ่า คลิปนี้ก็เอามาให้ชมนะคะว่า อ่า นกบ้านน้องปลื้มก็จะทำสาย อ่า RS แก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชม คอยชมนะคะว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ไปได้มากน้อยแค่ไหนเนาะ ตอนนี้ก็เอามาเลี้ยงต้อยกันก่อนค่ะ อีกนาน อีกโดนเติบอยู่ค่ะท่านพี่น้องเอ้ย อีกโดนเติบอยู่ ก็จะได้ชมความสวยความงามของอีกระดับสีหนึ่งค่ะ ก็จะสวย สวย เลิศ เลิศแน่นอนค่ะ อุ้ยจินตนาการไว้แล้วก็ตื่นเต้นค่ะท่านผู้ชม อ่า ลูกสะใภ้นี่ก็ อ่า นั่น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  สนนั้นเราเนี่ย อืม อืม อ่ะ ไปหาผู้ชาย จิ๋วเหลว จิ้วหลิวมาด มาดเท่มากเลยอ่ะ ค่ะ คลิปนี้ก็ เอา น้องสปิท RS สปิทแก้มเหลือง มาให้ท่านผู้ชมชมนะคะ ว่าเรากำลังจะจับคู่เข้าคู่กันเนาะเราจะทำสายอ่า RS แก้มเหลืองค่ะท่านผู้ชมรอติดตามชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มค่ะ ถ้าชื่นชมชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องเนื้อทองนกบ้านน้องปลื้มให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ซอยเมืองคลิปให้ยายในเด้อซอยเป็นกำลังใจให้ยายในเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ